สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาสาริกาเรียกทรัพย์ นกสาริกาเป็นนกที่มีเสียงร้องไพเราะและเป็นที่ชื่นชอบของผู้ได้ยิน จึงทำให้ได้รับการนำมาเป็นวัตถุมงคล ตัวแทนของเครื่องรางเพื่อเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภเสริมเสน่ห์ สำหรับพระคาถาสาริกาที่จะนำเสนอในคลิปนี้ จะเป็นตำรับของหลวงปู่ศุข เกสโร แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาท โดยพระคาถานี้จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระคาถาสาริกาหลงไพร หลวงปู่ศุขท่านเป็นพระเกจิผู้เคร่งครัดในด้านวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นที่เลื่องลือว่าวิชาเวทมนต์คาถาที่ท่านได้ร่ำเรียนมีความเข้มขลังเป็นอย่างมาก หลวงปู่ศุขท่านได้รับการศรัทธาเลื่อมใสจากลูกศิษย์ลูกหามากมาย และหนึ่งในลูกศิษย์คนสำคัญก็คือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ในการจะท่องว่าพระคาถาสาริกา ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงคุณบิดามารดา ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จากนั้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าต่อด้วยคาถาสาริกาเก้าจบ สสิสิสะ นามะสาริกานัง มะทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะ มะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มะทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะ มะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มะทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะ มะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มัทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มัทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มัทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มัทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มัทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา สสิสิสะ นามะสาริกานัง มัทุรังวาจัง ชิวหาพาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะมะมา เอหิพุทธา เอหิธัมมา เอหิสังฆา เอหิมามา ในการที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาใดๆ ให้เกิดความสำฤทธิ์ผล เกิดมงคลกับตัวท่าน ท่านจะต้องมีความเชื่อถือและศรัทธาในพระคาถานั้นๆ อย่างแน่วแน่ และประกอบกับการหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล ทำคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์ สรรพสัตว์ โลกแห่งวิญญาณ ประกอบการทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความโชคดี ความดวงดีก็จะเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการใช้ประกอบการดำเนินชีวิต ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง การนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้าย เพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามาจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ